วันอะไรนะครับ วันตรุษจีน และตรุษจีนเขาต้องทำอะไรกันเอ่ย ฮะ ใครรู้บ้างตรุษจีนต้องทำอะไร อั่งเปาไหน วันตรุษจีนใครอยากได้อั่งเปายกมือขึ้น ใครอยากได้แป๊ะก้นยกมือขึ้น ในนามของโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมนะครับผู้จัดการก็ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้อวยพระพรเด็กๆทุกคนเนื่องในวัน ตรุษจีนนี้คือวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนขอให้เด็กๆมีความสุขมีความสนุกสนานแล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูของทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับไปบ้าน ลองถามหาซองแดงๆกับคุณพ่อคุณแม่กันแล้วกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเด็กๆทุกคนครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเลยค่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
新年快乐！恭喜发财！谢谢。
จำ老师ได้ไหมคะ 老师ชื่อ老师เลยคะ อ๋อ老师จูเหรอ คะ อ่ามีใครนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาจีนได้ไหมคะ นับให้老师ฟังได้ไหมคะเอาใหม่เอาใหม่ถ้าเรานับภาษาจีนหนึ่งถึงสิบได้เดี๋ยวพี่ๆเขาอ่ะจะมาเชิดสิงโตให้ดูโอเคไหมคะ โอเคเรานับหนึ่งถึงสิบให้老师ฟังนะคะ一二三 เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ แล้วมีใครบอกว่าสวัสดีปีใหม่เป็นภาษาจีนได้คะ อ่ะ新年เหรอสวัสดีปีใหม่新年怎么说新年快乐
新年快乐！
อ่าพูดตามชื่อเป็นค่ะ新年快乐祝大家新年快乐ถ้าหากว่าเราอยากจะดูเชิดสิงโตนะคะอยากจะพูดเสียงดังว่า你好สวัสดีค่ะหนึ่งสองสามเอาเลยค่ะ新年快乐สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ่าพี่พี่เบอร์หกจุดห้าอยู่ไหนคะมาเลยค่ะ